สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว MG Big คนเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม N.O.V.A Legacy นั่นเองโอเคเนาะ อ่ะ สถานที่อวกาศชั้นนอกกำลังเข้าใกล้ยานโคโลเนลไพร ท่านนายพล เราใกล้จะถึงยานแล้วสั่งการได้เลยค่ะ อ้าวสั่งมานายพลไหนนายพลนี่ไงนายพลนายพลโคโลเลฟ ปลุกแขกของเราแล้วส่งเขาไปตรวจสอบยานได้เลยเขามีชื่อเสียงด้านการทำงานที่สำเร็จไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหน ถ้าแควอดินเก่งสมคำล่ำลือเขาอาจจะแก้ไขสถานการณ์เล็กๆน้อยๆของเราได้โดยใช้เวลาไม่มากนักเอาอ่านไม่ทันแล้ว รับทราบค่ะท่านนายพลตอนนี้เราปฏิบัติการลงจอดขั้นสุดท้ายอยู่ค่ะกำลังส่งรหัสผ่านไปที่ประตูยานโคโลเนลไพร หวังว่าภารกิจนี้จะง่ายเหมือนที่คุณว่านะคะ จัดไป ตื่นกระทันหันยาโคโลเนลไพร อดีตกัปตันแควอดินได้รับการแต่งตั้งให้มาประจำการที่ กูอ่านไม่ทันที่ไหนวะเนี่ย เราต้องหาคำตอบว่าเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับลูกเรือระวังตัวด้วยเลื่อนหน้าจอด้านขวาเพื่อมองไปรอบๆโอเค อ๋อนี่ยานที่มาจอดเมื่อกี้ใช่ไหมจัดไปจัดไป แล้วเดินเดินอยู่ด้านซ้ายเหมือนเกมFPS บนมือถือธรรมดาเนาะ ไปด้านนี้มีศพ ทหาร N.O.V.A ฉันว่าไม่ได้การแล้วล่ะจัดไปรีบๆเลยมีศพทหารด้วย ยิงยิงตรงนี้ใช่เปล่าแตะแล้ว แต่ไอคอนเพื่อ reload โอเคเหมือน N.O.V.A ภาคเก่าๆเนาะ เก็บกระสุน ยิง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 โอเค ก็เวลายิงเนาะเดินยิงก็รู้สึกหน้าจอมันจะล็อกเป้าให้อัตโนมัติเวลาเดินไปมุมกล้องก็จะเลื่อนไปหาคู่ต่อสู้ให้อัตโนมัติเลย ด้านขวาลูกกลมๆนี่ระเบิดใช่ไหมน่าจะใช่ ยิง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 จัดไป ฉันตรวจพบสัญญาณแปลกๆส่งมาจากยานชั้นอื่นในยาน ชืบชั้นอื่นต้องขึ้นลิฟต์ไปใช่ไหม โอ้โดนแรงดึงดูดต้าน ระวังนะครับประตูนี้กำลังทำงานผิดปกติรู้แล้วไม่ต้องย้ำโอเคเข้ามาได้แล้วอ้าวพักพวกสวัสดี มีปืนกลแตะอ้าวยิงกาดลูกนั่นไงเล่า โอ้มันสปอนมาจากไหนวะเนี่ย แปลกนะครับสัญญาณพลังงานที่ศัตรูส่งออกไปมีคำว่าซีโนหลายครั้งแล้ว ทำไมเราอ่านไม่ทันสักทีอ่ะแบ็กกลับ ตามลูกศรไปดีกว่าเฮ้ยข้อความอ่านจะไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่เนาะพบกระสุนโอเคเก็บกระสุน reload เมื่อกี้ศัตรูหรือเปล่าสีแดงๆใช่แล้ว ขอบคุณสวรรค์มาช่วยพวกเราโอเคครับผมมาช่วยแล้วนะ ชื่ออะไรเลเตอร์เลเตอร์ เอาระเบิดไปแดกไอ้พวกนี้ผู้บุกรุก เป้าหมายคือโอเคทำอะไรเอ่ย access แล้วทำอะไรต่อ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์โอเคบทนำนั่นเอง แต่เพื่อเปิด โอเคจบด่านเราจะได้ของนี่เองรางวัลแพ็คอ่ะเปิดสั่นกดใบกลาง ไทริเนียมน่าจะไปสร้างของแล้วปูลูก2คูณ2เล่นต่อ ก็เกมนี้ก็เป็น ซีรีส์ N.O.V.A เนาะจะเป็นซีรีส์ N.O.V.A เกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาโหลดให้โหลดไม่กี่วันนี้เองหลังจากที่เปิดให้ต่างประเทศโหลดกันมาแล้วตอนนี้ Play Store ไทยก็โหลดได้เรียบร้อยแล้วนะใครอยากโหลดอยากเล่นก็โหลดกันมาได้เลย เลื่อนไปทางขวาเจอปืนลูกซองนี่ไง กดสร้าง โอเคเดี๋ยวลูกซองมาใช้แล้วใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ กดติดตั้ง กดไอคอน back กลับ หน้าจอนี้คล้ายๆกับมา Modern Combat 5 เนอะกดเริ่ม เป้าหมายขึ้นลิฟต์ใช่ไหม ไปทางไหนล่ะซ้ายขวาโอเคด้านหลัง นี่เราสร้างลูกซองมาเราก็ใช้ลูกซองได้ด้วยนี่เอง เปลี่ยนปืนได้ปืนพกสไลด์ด้านตรงปุ่มด้านขวาบนนะมันจะเปลี่ยนปืน ปืนพกอ่ะลองขอลูกซองดูแล้วกันเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้ ชืบ เอายิงกระเด็นเปล่าไม่กระเด็นแต่เกือบตายโอเคมีกล่องกระสุน แตะเพื่อ reload มีลิฟต์อีกแล้วอ้าวลิฟต์ลงล่างคราวนี้ สวัสดีโดนเอ้ย โอ้ spawn มารัวๆเลยยิง ขอเปลี่ยนเป็นนี้ได้ไหมเนี่ย โอเค เจอโดนเอาปืนกลยิงดีกว่าเนาะ จัดไป อ่ะมีคนนอนตรงนี้ก็ มันสายไปแล้วสำหรับผมเอากระสุนไปดูแลตัวเองด้วยนะครับอ๋อเพิ่งตายใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ตายห่า ชึบ เป้าหมายทำอะไรเอ่ย อ่ะถึงเป้าหมายแล้วแตะ ประตูเปิดแล้วแค่ กลับไปเอารหัสที่ห้องควบคุมมากันเลยรหัสที่ห้องควบคุมอยู่ไหนเอ้ยแล้วตัวอะไรมาสปอนไว้ตอนไหนเนี่ย มองไม่เห็น โอเคด้านบนตรงกลางก็จะเป็นเลือดหลอดเลือดของเรานั่นเองชึบ ชั้นนี้คงไม่มีอะไรโผล่มาจนได้นั่นไงโผล่มาเยอะด้วย ก็ถือว่ากราฟิกผมว่ากราฟ3มันจะกินขาดกว่านี้นิดนึงนะภาค3 N.O.V.A 3รู้สึกจะสวยกว่านะ หรือผมคิดไปเองหรือยังไงยิงหัวสังหาร15ครั้งขอหัวได้ไหมขอหัวไม่ได้ อ้าวยังไม่ใช่ชั้นนี้เหรอ เดินวนไปค่ะ อ้าวสวัสดี รู้สึก AI จะโง่ไปนิดนึง ทำอะไรต่อ เมื่อกี้แตะไปแล้วนี่ โอเคผ่านด่าน ตัดเป็น แคปชั่นสั้นๆเนาะ ชึบ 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 ก็ในด่านแรกๆนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นพวกโหมดสอนอยู่เนาะ AI ก็อาจจะยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ก็ลองดูด่านหลังๆก็อาจจะโหดขึ้นก็ได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ N.O.V.A 3มากกว่านะ N.O.V.A 3มันแบบเล่นไหลลื่นไหลลื่นแบบว่าแบบเนื้อเรื่องมันเป็น ยังไงล่ะมันไม่ต้องโหลดซ้ำๆแบบนี้เล่นยาวครั้งเดียวเลยเนาะ แต่ N.O.V.A 3มันจะมีเสียตรงที่ว่าไม่มีภาษาไทยนั่นเองติดตั้งเกาะ คล้ายๆ Modern Combat Modern Combat 5 มันก็จะเล่นเป็น ด่านสั้นๆแบบนี้แหละ Modern Combat 5 เล่นเป็นด่านสั้นๆ เสร็จแล้วก็สงสัยจะเอาตาม Modern Combat มั้ง ชืบ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ ถือว่า Modern Combat 4 น่าจะเล่นกว่านะน่าจะเล่นกว่าไม่ใช่น่าจะเล่นกว่าจะน่าเล่นกว่าเพราะว่ามันไม่ตัดเป็นด่านสั้นๆแบบนี้เนาะชืบ ไป อ้าวลืมกล่องกระสุนเมื่อกี้ไม่เห็น เห็นแต่เอาไม่ทันโอเคยิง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  อันนี้ภารกิจเดิมใช่ไหมเนี่ย มันให้มาทำอะไรภารกิจเดิมเนี่ยเมื่อกี้ลืมดูด้วยลืมอ่าน เก่งมากค่ะกัปตันคุณขยี้กองทัพซีโนได้ แล้วก็รับทรัพยากรที่มีประโยชน์มาค่ะโอเคครับผมปลดล็อกแล้วแต่ไอคอนที่เลือกตัวนี้ทำอะไรของเล่นเดินเล่นภารกิจที่3เดินเล่นในสวน นี่คือหน้าจอยุทโธปกรณ์ของคุณ ส่วนนี้จะเห็นได้ว่าคุณควรจะเพิ่มพลังชุดโยอะไรไม่ชุดโยอะไรล่ะพุ้ยชุดยุทธโยทุ เพิ่มพลังชุดยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะเล่นภารกิจต่อไปได้สำเร็จ แตะตัวนี้โอเคแล้วก็อัปเกรดได้โอเคครับผม ดีมากตอนนี้จะเห็นได้ว่าคุณมีพลังของชุดโยปทากรชุดยุทโธปกรณ์มากพอที่จะกลับไปต่อสู้ได้อย่างปลอดภัยแล้ว ก็แตะเริ่มอีกนั่นเองโอเค ก็คล้ายๆค่าความแข็งแกร่งเนาะจะเป็นค่าความแข็งแกร่งของเรานั่นเองที่ด่านแนะนำว่าเอ้ยมีค่าแข็งแกร่งเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็จะสามารถผ่านได้ง่ายนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยแม่งถ้าแบบว่าค่าพลังไม่เพียงพอเราจะไม่สามารถชนะได้แต่ก็คือมันจะชนะได้แบบค่อนข้างที่จะยากหน่อยนิดนึงโอเคเนาะ ชึบ โอ้เลเวล4เหรอ เฮ้ยระเบิดแต่ไม่เป็นไรเลยเหรอโอ้โหถึกทน ระเบิดเอาเพิ่งระเบิดเหรอระเบิดมึงด้านหรือเปล่าเนี่ย ตัวอะไรตัวอะไรโยนอะไรมานั่น มีไฟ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 ผ่านได้ไหมผ่านได้ไหม โอเคไฟดับแล้วไปได้ กระสุนเต็มแล้วจ้า reload ไฟไฟไฟ ไปได้ยังไปได้แล้วไป โดนอะไรยิงโดนยิงนี่เองอ๋อโดนยิงนี่เป็นที่มาของคำว่าโดนยิงนี่เอง แล้วใครนอนกองนี้อีกแล้วเนี่ย นอนกันเกลื่อนเลยแม่ โดนนิดหน่อยไม่เจ็บไม่คันไม่แสบ ระเบิดใช่ไหมนะระเบิดวิ่งสิเอ โอ้ต่อยไม่ได้เหรออุตส่าห์มาใกล้นึกว่าจะต่อยได้ ชืบเจอใครเนี่ย กระสุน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  ด้านขวามีตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยเก็บด้านขวานะจ๊ะนั่นไงมายิง มีกิ้งหลบด้วยเหรอ โอ้ โอเคยิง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 หัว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 ได้ปะหัวโดนปะ โอเค เฮ้ยใจเย็นเย็น โอ้ยอย่างกับบอกมันบี ไหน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  ใครยิงจากไหนเนี่ย ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย โอเค น่าจะผ่านด่านยังเหรอ ด่านนี้รู้สึกแมปยาวเว้ย โอเคผ่านแล้ว แตะเพื่อเปิด โอเคเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังนะค่อยซื้อทีหลังเชื่อมต่อ Google โอเคได้ไตลิเทียมเหรอไตลิเทียม5หน่วย เสนอซื้อแพ็กเกจเดี๋ยวไว้ทีหลังเนาะค่อยซื้อ ขอดูก่อนอันนี้อะไรอันนี้เป็นภารกิจต่างๆที่ยังไม่ปลดล็อกเรายังเล่นไม่ถึงนั่นเอง นี่คือ เป็นโหมด multiplayer เห็นเขาว่าภาคนี้ภาคLegacy เนี่ยไอโหมด multiplayer เนี่ยจะเป็นจุดโดดเด่นของภาคนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เข้าเล่น เปลี่ยนชื่อได้ที่นี่ MG Big อยู่แล้วชื่อนี้เราต้อง MGBIG โอเคกดตกลงเปลี่ยนชื่อตกลงจ้า เปลี่ยนคลาสเปลี่ยนด้วยได้ด้วยใช่ไหมโอเคเปลี่ยนคลาสมีอะไรมั่งเนี่ย มีทหาร N.O.V.A ธรรมดา มีซีโนอะไรนะซีโนเรเดอร์ยังล็อกอยู่ ก็ปลดล็อกใช้ตรงขวาล่างนี่เนาะ สีชมพูชมพูเป็น กระดาษไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรเป็นผลึกสีชมพูเรามีอยู่40หน่วยปลดตัวนี้ก็ได้หรือจะปลด N.O.V.A ติดเชื้อ มีพลังบ้าคลั่งเพิ่มความค่าความเสียหายในอาวุธ 25% เมื่ออยู่ในสภาวะ critical ก็น่าจะเป็นใกล้ตายเนาะเมื่อใกล้ตายก็จะเพิ่มค่าความโจมตีนั่นเอง นี่ล่ะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวละคร 10% ตอนนี้ก็จะมีแค่3ตัวนี้เนาะเอาไว้ให้ปลดใช้โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อทีหลังใช้ตัวที่มีอยู่ก่อนแล้วกัน ยินดีด้วยโอเคครับ รับแพ็คได้ไหมแพ็คซอสแนม ก็จะมีแพ็กเกจเอามาแจกเริ่มต้นเนาะเอาไว้ใช้กันเกาะแวนการ์ด กดเล่นต่อ แล้วก็เปิดแพ็คเหมือนกาชาเลยเว้ย เปลี่ยนสีได้ออกสีน้ำเงินล็อกอยู่ รับสถานะเงินในทุกภารกิจของบทที่2โอเคก็ต้องเล่นตามบทไปเนาะเราถึงจะเปลี่ยนสีได้ ต้องเล่นแบบปลดล็อก mission หรือปลดล็อก quest ที่มันให้ทำนั่นเองจะปลดสีได้เนาะโอ้ มีหลักสีด้วยเว้ย ได้รับเซตที่เลือกหาได้จากแพ็ค multiplayer เดี๋ยวเราไปเล่น multiplayer ดูดีกว่า เข้า multiplayer เข้าเล่นกดเริ่ม โอเคเข้า deathmatch เมืองเอเลี่ยน ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่า N.O.V.A Legacy นี้ก็จะโดดเด่นเรื่องเดี๋ยว มันจะโดดเด่นเรื่อง multiplayer มากกว่าเนาะมากกว่าเนื้อเรื่อง ถ้าใครอยากเล่นเนื้อเรื่องให้แนะนำให้ไปเล่น N.O.V.A 3เนาะ2 1 2 3อะไรพวกนี้ N.O.V.A 3ก็จะภาพสวยหน่อยเนาะตรงนี้มันจุดกระโดดใช่ไหมชึบอ่ะทำไมกระโดดไม่ได้ล่ะ ชึบโอ้ต้องยืนค้างไว้มันถึงกระโดดให้ deathmatch ต้องยิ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 งอัดตายแล้วได้หนึ่งตัวเก็บหนึ่งศพ มองไม่เห็นแล้ว นู่นนู่นไกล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 เห็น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 แวบๆชึบ นั่นใคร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  เล็งไม่ได้อะกดเล็งไม่ได้อะ ถ้าเป็นพวกตระกูล Modern Combat มันจะกดเล็งได้นะทำไมเกมนี้กดเล็งไม่ได้วะ กระโดดไปแล้วกระโดดไปแล้ว ยิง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  กระโดดลงไปแล้วอ้าวตามมันตามมันตามมัน ยิงมาจากด้านขวาใช่ไหมเมื่อกี้ศัตรูตายไปจืบนั่นไง หมดแม็กยัดซะหมดแม็กเลยตัวบนอยู่ไหน ตัวเมื่อกี้ไปไหน ข้างล่างนั่นไงวนเรานี่วะ แหมทำสดทำเซียนเหมือนเรียนมา แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับผมตรงที่ว่าเกมนี้ในโหมด multiplayer เนี่ยมันน่าจะทำแบบมันน่าจะแบบ มีเพลงด้วยนี่คือไม่มีเพลงประกอบเลยอะ ยิงอยู่ข้างในแล้วเป็นหน่วยเสือก โอ้ด้านหลังก็ได้หน่วยเสือกด้านซ้ายก็มา สีเขียว ออกลุย หน่วยเสือกของเราด้านหลังเราใช่ไหมด้านหลังเราโอ้หันยากเหลือเกิน เฮ้ยเอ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 ้ยขอตัวไปก่อนอย่าเพิ่งยิงเป็นแม็ก ด้านล่าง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 เรา เขียว โอเค ยืนใครยืนนิ่งใครยืนนิ่งใครยืนนิ่งใครตายเราตายก่อนนั่นเองโอเคครับผม ก็นี่ก็จะเป็นรีวิวสั้นๆสั้นหรือเปล่าวะเนี่ยเกือบ20นาทีโอเคครับผมก็รีวิวสั้นๆเนาะถือว่ามันสั้นแล้วกันโอเคก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมก็ขอบอกก่อนนะก็เนื้อเรื่องเกมนี้ผมว่ามันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ใครอยากเสพเนื้อเรื่องให้แนะนำให้ไปเล่นพวก N.O.V.A 3อะไรพวกนี้ดีกว่าเนาะสำหรับ N.O.V.A Legacy นั้นผมก็แนะนำสำหรับคนที่อยากเล่นโหมด multiplayer เป็นหลัก ก็เล่นไปปลดล็อกไอ้พวกนี้ไปโอเคเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากผมทำคลิปอะไรไปคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีระว่างผมทำให้แน่นอน 100% แล้วก็สำหรับใครที่ไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบายไหนไหนไหนยิงยิงยิง โอ้โหโดดข้างหลังอีกไอ้บ้าเอ้ย